ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสารดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
เคยเป็นกันไหมครับ อยู่ดีๆ ก็รู้สึกไม่สบายขึ้นมากกระทันหัน แล้วก็อยากจะรู้เดี๋ยวนั้นเลยว่า เอ๊ะ อาการที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันน่ากังวลหรือเปล่า ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยประเมินสุขภาพเบื้องต้นได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเจ้าเครื่องมือ AI ตัวนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เราดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันไปเลยก็ได้ คือผมว่าเราทุกคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ อยู่ดีๆ ก็มีอาการแปลกๆ เกิดขึ้นกับร่างกาย แล้วความกังวลมันก็มาทันทีเลย เฮ้ย จะเป็นอะไรมากไหมนะ ต้องไปหาหมอหรือเปล่า คำถามพวกนี้มันก็จะวนอยู่ในหัวเรานี่แหละครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย แค่เราไอ แต่เอ๊ะทำไมเสียงไอมันฟังดูแปลกๆ หรืออยู่ๆ ก็รู้สึกเจ็บคอขึ้นมาซะงั้น อาการง่ายๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแบบนี้แหละครับ แต่บางทีมันก็สร้างความไม่สบายใจให้เราได้ไม่น้อยเลย และตรงนี้แหละครับที่เทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญเลย กับแนวคิดของผู้ช่วยสุขภาพ AI ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องมือด่านแรก ที่จะช่วยเรารับมือกับความกังวลพวกนี้แหละครับ คอนเซปต์หลักของมันก็คือให้ AI ช่วยวิเคราะห์ให้เราก่อนแบบง่ายๆ เป็นเหมือนด่านแรกเลยนะครับ ที่ช่วยให้เราได้ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับอาการที่เกิดขึ้น แบบรวดเร็วมากๆ โดยที่เราไม่ต้องรอคิวหรือเดินทางไปไหนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันจะช่วยลดภาระของระบบสาธารณสุขในเบื้องต้นได้ และก็ยังช่วยให้เรามีความรู้ในการดูแลตัวเองมากขึ้นด้วย เอาละทีนี้คำถามก็คือ แล้วเจ้าเครื่องมือที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ มาดูกันครับ บอกเลยว่า ง่ายมาก โห ขั้นตอนมันเรียบง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ คือเริ่มแรกเนี่ยเราก็แค่เปิดเครื่องมือนี้ขึ้นมา จากนั้นก็ส่งข้อมูลเข้าไป อาจจะเป็นการอัดเสียงไอของเรา หรือว่าถ่ายรูปตรงบริเวณที่มีอาการ แล้วก็เสร็จแล้วครับ ระบบ AI ก็จะทำการวิเคราะห์ แล้วก็ให้ผลเบื้องต้นกลับมาให้เราดู แล้ว AI จะบอกอะไรเราบ้างตรงนี้น่าสนใจมากๆครับ คือมันไม่ได้มาฟันธงเปรี้ยงว่าเราเป็นโรคอะไรนะครับ แต่ AI จะให้ข้อมูลสำคัญมา 2 อย่าง อย่างแรกคือการประเมินระดับความเสี่ยงของอาการ และอย่างที่ 2 ก็คือคำแนะนำเบื้องต้นว่าเราควรจะทำยังไงต่อไปดี โอเคครับ มาถึงประเด็นที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนมากๆ ก็คือการแยกแยะบทบาทของเทคโนโลยีตัวนี้ให้ถูกต้อง และคำพูดนี้ก็สรุปทุกอย่างได้ดีมากครับ ไม่ใช่หมอ แต่ช่วยคัดกรองได้เร็วขึ้นจริง นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ AI ไม่ได้มาแทนคุณหมอ แต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้กระบวนการคัดกรองเบื้องต้น มันเร็วขึ้น และมันก็เข้าถึงง่ายขึ้นนั่นเอง ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้เลย ฝั่งซ้ายเนี่ยคือบทบาทของ AI ซึ่งก็เหมือนเป็นผู้ช่วยคัดกรองด่านแรก คอยประเมินความเสี่ยงให้เรา ส่วนฝั่งขวาคือคุณหมอ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริง ที่จะทำการวินิจฉัย วางแผนการรักษา และก็ดูแลเราอย่างถูกวิธี พูดง่ายๆก็คือ AI ช่วยเตรียมข้อมูลเบื้องต้น เพื่อให้คุณหมอทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ได้มาทำงานแทนนะครับ ย้ำอีกที แล้วทิศทางทั้งหมดนี้มันกำลังพาเราไปสู่อนาคตแบบไหนกัน มาลองดูภาพใหญ่แล้วก็ศักยภาพของเครื่องมือเหล่านี้กันอีกหน่อยดีกว่าครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ ประโยชน์หลักๆ ของเทคโนโลยีแบบนี้เลยก็คือ มันทำให้การคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยมันเร็วขึ้นมากๆ ซึ่งพอการคัดกรองมันเร็วขึ้น เราก็จะสบายใจได้เร็วขึ้นด้วยไงครับ ไม่ว่าจะรู้ว่าอาการนี้ไม่น่าห่วงนะ หรือว่าได้รับคำแนะนำว่าเฮ้ยต้องรีบไปหาหมอแล้วนะ มันก็ดีทั้งนั้นเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราทุกคนมีเครื่องมือแบบนี้ติดตัวอยู่ในมือถือเราเลย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือวิธีที่เราดูแลสุขภาพของตัวเองไปมากขนาดไหน เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยครับ